ได้ยินไหม
เสียงสวดมนต์
เสียงของพี่ม่านทองนี่ พี่ม่านทองจะมาช่วยพวกเรา
หวีผมต่อสิ
ไม่ ฉันไม่อยากหวี
ฉันบังคับตัวเองไม่ได้เลย
จดจำอดีต
พี่ผู้ชุม นั่นไงพวกเขาอยู่ตรงนั้นน่ะไปเร็ว
พี่หินดีๆชบา
รีบสวดมนต์แล้วเข้าเอาพระพุทธเป็นที่ตั้งแล้วก็ไล่พวกมันไปแล้ว
พวกมันหายไปแล้ว
พี่โบชุม รีบกลับที่พักกันก่อน เดี๋ยวเจออีกอะไป แล้ว
จดจำอดีต จดจำอดีต จดจำอดีต
เอามรกตคืนมา ไม่ ฉันจะเอามรกตไปรักษาแม่ข้า
ทำไมอะ ของชาวบ้านก็หายแล้วนี่ทำไมแม่ถึงไม่หายอะ ข้าจะแก้แค้นพวกมัน
ข้าด้วย ข้าก็จะตามแก้แค้นพวกมัน
BUGABOOINTER